Foru นิยายเสียงสถานีนิยายนอกกระแส ภูมิใจเสนอ Astronomy มหานวดารา นิยาย sci-fi ล้ำยุคของเมเจอร์ทอม ตอนที่ หกสิบห้า มูนมอนสเตอร์ ในที่สุดสิ่งที่ฝ่ายจักรวรรดิวิตกก็อุบัติขึ้น ยานสอดแนมล่องหนที่เข้าไปปฏิบัติการในแดนศัตรูเพิ่งแจ้งเตือนมาว่ากองทัพใหญ่ฟีบัสที่ประกอบด้วยยานรบนานาชนิดจำนวนมากมายมหาศาล ได้ยาตราทัพตรงไปที่ดาวอังคารแล้ว พอได้รับข่าวร้ายจากท่านสมุหนายกกับคณะเสนาบดี องค์จักรพรรดินีก็สั่งระดมพลแล้วเสด็จขึ้นยานพระที่นั่งไปที่จุดนัดพบทันที อึดใจต่อมาณวงโคจรของไดมอสดวงจันทร์ของดาวอังคาร เบื้องหลังช่องกระจกบนหอบังคับการยาน Astronomy แคซิโอเปียยืนมองกองทัพยานรบของพระนาง ที่ตั้งแถวรอรับคำสั่งอยู่เต็มห้วงเวหาด้วยจิตใจกระวนกระวาย กองยานของเรามากันพร้อมหรือยัง ทรงหันไปร้องถามผู้การโครินัสที่กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติแล้ว กัปตันโครินัสซึ่งกำลังนั่งประชุมวางแผนทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับบรรดาจ่าฝูงยานรบในกองทัพหันมาเพชรทูล ส่วนใหญ่มาหมดแล้วพะยะค่ะ เหลือแค่กองยานจากฐานเซนทอร์ที่ยังมาไม่ถึง ฐานเซนทอร์ห่างจากที่นี่แค่สี่ปีแสง ทำไมยังมาไม่ถึงอีก ติดต่อไปสิเราไม่มีเวลาแล้ว แคซิโอเปียโวกเวกโวยวาย ข้าติดต่อไปหลายครั้ง แต่พวกเขาไม่ตอบรับพะยะค่ะ โครินัสมีท่าทีกระสับกระส่าย งั้นก็ช่างมัน สั่งยานรบทุกลำให้ออกเดินทางไปที่แนวรบได้เลย แคซิโอเปียไม่ต้องการให้ศัตรูเข้าใกล้ดาวอังคารได้ จึงตัดสินใจสั่งลุยทันที พะยะค่ะ กัปตันรับคำหนักแน่น และสั่งการตามพระประสงค์ ยานรบใหญ่น้อยจากหลายฐานทัพในเครือจักรวรรดิภายใต้การนำของยานพระที่นั่ง Astronomy รีบยกโขยงออกจากเวหาดาวอังคาร แล้วตรงดิ่งไปที่สนามรบแบบมืดฟ้ามัวดิน แต่พวกเขาไปได้ไม่ถึงครึ่งทางก็ต้องบินหลบกันจ้าละหวั่น เมื่อวัตถุอวกาศขนาดเท่าดวงจันทร์โฟบอสพุ่งสวนทางมาด้วยความเร็วสูง มันไม่ใช่อุกกาบาต ไม่ใช่ดวงจันทร์ แต่เป็นดาวจักรกลของสิ่งมีชีวิตลึกลับนอกกาแล็กซี่ชนิดหนึ่ง ที่เรียกตัวเองว่าไฮดรา วัตถุนอกจักรวาลพุ่งชนยานจักรวรรดิที่หลบไม่ทันกระเด็นไปคนละทางสองทาง แล้วตรงดิ่งไปที่ดาวอังคารด้วยอัตราความเร็วคงเดิม สกัดมันไว้ อย่าให้มันเข้าใกล้ดาวอังคารได้เป็นอันขาด แคซิโอเปียตะโกนลั่น มองตัวป่วนในจอภาพอย่างเป็นเดือดเป็นแค้น สิ้นคำบัญชายาน Astronomy ก็ยกม่านควันกำบังตัว แล้วพุ่งเข้าไปโจมตีสกัดกั้นศัตรูผู้รุกรานทันที ยานลำอื่นๆได้รับคำสั่งให้เดินทางต่อไป เพราะพวกฟรีบัสก็กำลังรุกคืบใกล้เข้ามาทุกขณะ เมื่อพบว่าเกราะมันหนามาก ยิงเท่าไรก็ไม่ยุบ โครินัสก็สั่งมาเธอร์ให้ปล่อยยานลูกล่องหนออกไปช่วยกันทำลายศัตรู ดาวจักรกลเคลื่อนไหวเปลี่ยนทิศทางได้ว่องไวเหลือเชื่อ ตรงข้ามกับขนาดใหญ่เทอะทะของมัน มันเด้งไปมาราวลูกเทนนิส ชนยานล่องหนที่รุมยิงมันพังไปหลายลำ พอเห็นซากยานลูกที่ปรากฏตัวขึ้นหลังจากถูกชน โดนดาวจักรกลดูดไปเขมือบทีละลำสองลำ แคซิโอเปียก็เต้นผางนั่งไม่ติด ทำไมมันทำลายยานของเราได้ หรือว่าม่านกำบังใช้ไม่ได้ผลกับพวกมัน อาจเป็นความบังเอิญก็ได้เพคะ มาเธอออกความเห็น ไม่ทันขาดคำ ความบังเอิญก็มาเยือนเต็มๆ ดาวจักรกลยิงยานพระที่นั่งด้วยอาวุธคล้ายขีปนาวุธอย่างจัง เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ยานทั้งลำสั่นสะท้านแทบแตกเป็นเสียงๆ ม่านควันล่องหนสิ้นสลาย ต้องปรากฏตัวขึ้นมาในสภาพยับเยินไฟลุกท่วม แบบนี้ไม่ใช่บังเอิญแล้ว ยกเกราะกำบัง แล้วยิงโต้ด้วยแสงมฤตยู โครินัตะโกน แข่งกับเสียงสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉินที่ดังกรีดก้องไปทั้งยาน เราไม่มีพลังงานเพียงพอเจ้าค่ะ ศัตรูยิงถูกเครื่องกำเนิดพลังงานเราพอดี มาเธอร์ตะโกนตอบ และพยายามถอยฉาก ปล่อยให้ยานลูกช่วยกันรับมือแทน แย่แล้ว มันรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ตรงนี้ หรือว่ามันมีตาทิพย์ แคซิโอเปียร้องลั่น ลุกลี้ลุกลนไปหมด โครินัสสั่นศีรษะ เป็นไปไม่ได้พะยะค่ะ ข้าว่ามันไม่ได้เห็น แต่มันได้ยินเราต่างหาก เขาออกความเห็น ราชินีสาวได้ฟังดังนั้น ก็รีบสั่งการทันที สั่งยานทุกลำให้ดับเครื่อง หยุดการเคลื่อนไหว สิ้นกระแสรับสั่งทุกสิ่งก็เป็นไปตามพระประสงค์ เป็นดังที่โครินัสกล่าวจริงๆ พวกไฮด้าจับเป้าหมายด้วยเสียงไม่ใช่ภาพ พอทุกสรรพเสียงเงียบลง มันก็ยุติการโจมตี ดาวจักรกลหมุนคลำหาเป้าหมายไปรอบตัว แต่หาอย่างไรก็หาไม่เจอ จึงแก้เผ็ดด้วยการใช้อาวุธแรงโน้มถ่วงดูดเทหวัตถุทุกอย่างรอบอาณาบริเวณเข้าไปเขมือบแบบไม่เลือกหน้า ยาน Astronomy กับลูกๆ ที่อยู่ในรัศมี ถูกดูดเอียงกระเทเร่ท้ายปัดไปตามๆกัน ต้องกลับมาติดเครื่องเร่งความเร็วหนีตายกันอย่างไม่คิดชีวิต เสียงปืนที่เงียบสงบไปได้แป๊บเดียว เริ่มคำรามขึ้นอีกครั้ง เพราะยานทุกลำจำเป็นต้องต่อสู้ปกป้องตัวเอง แต่อาวุธทุกชนิดสร้างความเสียหายให้วัตถุใหญ่โตเท่าดวงดาวน้อยมาก แถมพลังดึงดูดของมันก็มากมายมหาศาลราวกับหลุมดำ ทั้งยานแม่ยานลูกจึงต้องตกที่นั่งลำบาก ถูกดูดถอยหลังใกล้ปากหลุมเข้าไปทุกที ทุกคนในยานยืนลุ้นตัวเกร็ง ภาพดาวจักรกลที่ใหญ่โตขึ้นจนต้องแหงนกันคอตั้งบ่า มันบีบหัวใจชวนเสียวไส้เหลือประมาณ แคซิโอเปียใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัว รีบวิ่งฝ่าความโคลงเคลงของยาน เข้าไปเกาะแขนรบเร้ากัปตันสุดหล่อ ทำไงดีกัปตัน อาวุธเราทำอะไรมันไม่ได้เลย ถ้าเป็นแบบนี้เราไม่รอดแน่ โครินัสปลาบปลื้มกับท่าทีไม่ถือพระองค์ของฝ่าบาทยิ่งนัก สมองเขาแล่นปรูดขึ้นมาทันทีทันใด ไม่ต้องวิตกพะยะค่ะ ข้าพระองค์คิดวิธีเล่นงานมันได้แล้ว เขาจ้องหลุมบ่อบนดวงจันทร์จักรกลที่กำลังจะดูดยานเขาลงไป แล้วร้องสั่ง เอ ไอ ประจำยาน มาเธอร์ท่าทางมันคงหิวมาก โปรยทุ่นระเบิดแรงสูงให้มันแดกแก้หิวหน่อยสิ ยานแสนรู้จัดให้ตามสั่ง มันทั้งเร่งความเร็วและทิ้งทุ่นระเบิดไปพร้อมๆกัน กลยุทธ์ให้อาหารสัตว์ของผู้การโคดินัสทำให้ดาวจักรกลจำเป็นต้องเขมือบทุ่นระเบิดจำนวนมากเข้าไปจนพุงกางอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พอกระทบก้นหลุมทุ่นระเบิดเหล่านั้นก็ปะทุระเบิดขึ้นพร้อมกัน เสียงกึกก้องกัมปนาทไปทั่วห้วงจักรวาล ดาวจักรกลสั่นสะท้านแดงวาบไปทั้งดวง พระเพลิงทะลักออกมาจากปากหลุมที่โดนระเบิดพวยพุ่งไปไกลหลายกิโลเมตร ยาน Astronomy กับยานลูกถูกคลื่นกระแทกกระเด็นปลิวไปคนละทิศละทาง กว่าจะตั้งตัวได้ศัตรูก็หายตัวไปแล้วอย่างไร้ร่องรอย ท่านใดอยากสะสมในแบบรูปเล่ม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ